เออ ทออังงอทางไม่โท
ทั้ง
ทั้งถูกต้อง สองอ
สอง
ดอเออนอ
เดิน
แล้วก็อะไรคะเดินอะไรคะตอนนี้ เดินอะไรคะ
เดินมา
ถูกต้องกรออางอกลางกลาง
การ น้ำ
ถูกต้องถูกต้องเอ๊ะอันนี้คะ นออันนั้นไม่เอก
นั่น
นั่น นั่น
นั่นนั่น
นั่นนั่นอะไรคะ ปออะไรคะ ปอรออาอ่านว่า
ตา ตา
เออเจ๋งมากเลยเนี่ยอ่ะอุ้ย ขวาขมับ
อุ้ย คว้า
ขวาหมับ
ขมับ คว้าหมับ
จับได้พร้อมกัน
จับได้พร้อมกัน
ทำไงล่ะนั่น
ทำไงละนั่น
งั้นต้องแบ่งปลา
มันต้องแบ่งตา
เอออ่ะโอเคอันนี้อ่านว่าอะไรคะ
ตาอินเอา
จะเอา
จะเอา
สวนสวนไม่เอก
ส่วน
ส่วนหออัว
หัว
อ๋อตาอินเขาจะเอาส่วนหัวส่วนอะไรคะตาอะไรคะนี่
ตานา
อ่านว่าอะไรคะ
ไม่
กลวอัวกอัว
กลัว
กลัวถูกต้องค่ะ
ตานาไม่กลัว
หออัว
หัว
นออันนั้นไม่เอกนั่นไม่โท
นั่น
นั่น ขอองอ
ของ
ขออาขาไม่เอกขาไม่โท
ข้า
ค่ะถูกต้องค่ะอะไรนี่คะเนี่ย ตอกอตก
ตก
ลองอ ลง
ลง
ไม่ได้โอเคอันนี้อ่านนี่
ไม่
ไม่อะไรคะ ไม่ได้สักที
ได้สักที
เพื่อนรักทั้งเพื่อนรักท้าตีท้าต่อย
เพื่อรักท้า
ตีท้า
ตีท้าต่อย
ตั้งท่า
ตั้งท่า
ทะเลาะกันดีไหมคะเนี่ย ไม่ดีเลยนะคะท้าตีท้าต่อยดีไหมคะ
มา
เป็นพฤติกรรมของเด็กเกเรหรือเปล่าคะ
นี่เขาเตะด้วยคนนี้เขาเตะด้วย
โอ้มันไม่ดีนะคะ ต้องเจรจาตกลงกันให้ดีมีเหตุผลใช่ไหมคะ โอเคอันนี้อะไรคะ
นั่นนั่น
ฉับพลัน
ฉะพลัน
ทันใดนั้นเอง อ่านว่าอะไรคะเนี่ยอะไรคะเนี่ย
ตา
ยออูไม่เอก
ยู
ตาอยู่
ตาอยู่
ชงเช้ง
ชงเชง
เร่งเข้ามาหา
เล่งเข้ามาหา
อันนี้อ่านว่าอะไรคะมออะไรคะ
มออามามา
หา
หา
โอเค โอโอโอ
โอโอ
อันนี้สระอะไรคะ
โอ
สระโออันนี้สระโอถูกต้องค่ะลูกอันนี้สระโออันนี้สระโอถ้ามีเหมือนสระอะแล้วก็เลข7ข้าง บนเรียกว่าสระโอแต่ถ้า
นี่ มันมีสระที่เป็น
ขีดยาวๆเออ
มันมีสระ ที่เป็นเลข8ด้วย
โอ้ใช่ใช่เรื่องใหญ่ คานี้ช่วยได้ ตาอินตานากาไว้ ช่วยได้ไหม
โดอาโดดาไม่โทรได้
ได้ โอเค แม่ขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะให้ฮานี่อ่านต่อโอเคไหมคะ
อือฮึ
โอเคค่ะ